ทักษิณ Where are you? กรรมาธิการตำรวจก็ส่งหนังสือไป2หน่วยงาน กรมราชทัณฑ์ เงียบ ไม่มีคำตอบใดๆออกมา จาก กรมราชทัณฑ์ ทักษิณ Where are you? ท่านทั้งหลายครับ หลังจากที่ คณะกรรมาธิการตำรวจ ส่งหนังสือ ไปถึง2หน่วยงานก็คือ 1 กรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรม 2 กอง สำนักงาน ตำรวจแห่งชาติ ส่งไปที่กรมราชทัณฑ์และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อขอเข้าไป ดู ว่า ขบวนการในการ ดูแลรักษานักโทษ ที่ถูกส่งออกมาจากเรือนจำ ไม่ว่าจะเป็นเรือนจำคลองเปรม เรือนจำบางขวาง หรือ เรือนจำ บริเวณ ที่ตั้งอยู่ในฝั่งธน เรือนจำพิเศษทางฝั่งธนบุรี เขานำนักโทษ มารักษาที่โรงพยาบาลตำรวจนั้นเนี่ย เขามีขั้นตอนปฏิบัติอย่างไร และเรื่องที่เขาบอกว่า มีการ ให้ อภิสิทธิ์กับนักโทษ ชายทักษิณในคดีทุจริตคอร์รัปชันที่มารักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ ตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคม ตอนกลางคืนจนปัจจุบันยังอยู่ที่ โรงพยาบาลตำรวจนั้นเป็นอย่างไร เขาจะไปดูนะครับ กรรมาธิการตำรวจก็ ส่งหนังสือไป2หน่วยงาน กรมราชทัณฑ์ เงียบ มิดซีรีเลย เงียบเหมือนเป่าสาบ ไม่มีคำตอบใดๆออกมา จาก กรมราชทัณฑ์ แต่โรงพยาบาลตำรวจครับ โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็ ทำหนังสือมาที่คณะกรรมาธิการ ตำรวจสภาผู้แทนราษฎรว่ายินดีต้อนรับคณะกรรมาธิการตำรวจที่ท่านจะไปตรวจการทำงานของโรงพยาบาลตำรวจในกรณี ปฏิบัติต่อนักโทษ ที่ออกมารักษาตัวนอกโรงพยาบาล โดย ให้คณะกรรมาธิการตำรวจนั้นไปดูงานที่โรงพยาบาลตำรวจ รออยู่ที่อาคารศรียานนท์ ให้ตรวจตั้งแต่ชั้น 1ไปจนถึงชั้น 6เลย อาคารศรียานนท์ ถ้าเราดูแค่นี้เราฟังข่าวแค่นี้เราก็บอก ดีครับ โรงพยาบาลตำรวจ ให้ความร่วมมือ กะกรรมาธิการตำรวจสภาผู้แทนราษฎร ให้ไปดูเลยว่าเขาเอานักโทษมารักษานั้นเนี่ย เขาทำอย่างไรบ้าง มีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คุมนักโทษ1คนต่อเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์4คน ไปดูเลยว่าอาคารศรียานนท์นั้น ที่เขาบอกว่า กล้องวงจรปิดเสียน่ะไม่เสีย และไปดูการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์4คนที่คุมนักโทษ1คนจะต้องถ่ายรูป นักโทษ ที่นำมารักษา ที่โรงพยาบาลตำรวจที่อาคารศรียานนท์ทุก2ชั่วโมง ระเบียบว่าอย่างนั้นนะครับต้องถ่ายรูป แล้วก็ส่ง รายงานไปที่เรือนจำ ต้น ที่นักโทษคนนั้นออกมาทุก2ชั่วโมงว่า นักโทษตอนนี้อยู่ในสภาพอย่างไรที่อยู่ที่โรงพยาบาล นอนอยู่บนเตียง มีกุญแจขาล็อก กับเตียงไว้หรือไม่ นี่ต้องถ่ายทุก2ชั่วโมง 2ชั่วโมงถ่ายรายงาน2ชั่วโมงถ่ายรายงานแล้วก็เปลี่ยนผัดกัน4คนครับนี่เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์4คนให้ไปดูใจกว้างมาก ให้ไปดูที่อาคารศรียานนท์คุณอยากดูชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้น5ชั้น6ไปดูเลย ท่านทั้งหลายครับเราก็นึกว่า ไอ้ตำรวจนี่มันแฟร์นี่หว่า ตำรวจไม่ใช่ศรีธนญชัยเนี่ยขอมาก็ ให้ไปดู แต่ความเป็นจริงท่านที่เคารพทั้งหลายครับ ไอ้ที่เขาอยากรู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยเขาอยากรู้ว่าทักษิณ Where are you ทักษิณอยู่ที่ไหน อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ จริงหรือไม่ เพราะมันมีข่าวลือว่าไม่ได้อยู่แล้วนี่ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ไม่อยู่เพราะ กรมราชทัณฑ์ไม่ส่งหลักฐาน เรือนจำพิเศษกรุงเทพไม่ส่งหลักฐานมาให้ดูว่าทุก2ชั่วโมงผู้คุม4คนที่ไปคุม นักโทษชายทักษิณนี่จะต้องถ่ายรูปนักโทษชายทักษิณ ส่งมาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับทุก2ชั่วโมง ระเบียบว่าไว้อย่างนั้น อันนี้ถ่ายหรือเปล่าเนี่ย ก็ต้องบอกว่าไม่ถ่ายสิครับเพราะมันไม่เห็นเนี่ยไม่ได้เอามาโชว์ไง กรรมาธิการ ตำรวจเขาขอดูก็ไม่มีให้เขาดู ไม่มีอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นเลย แล้วถ้ากรรมาธิการตำรวจไปที่โรงพยาบาลตำรวจที่อาคารศรียานนท์นี่จะได้มีโอกาสเจอ นักโทษชายทักษิณหรือนักโทษเทวดาฉายาใหม่หรือไม่ตอบว่าไม่เจอครับ เอ้าทำไมไม่เจอเอาก็อยู่คนละที่ อยู่คนละอาคารมันจะเจอได้ยังไง คณะกรรมาธิการตำรวจไปลงรถ นี่ผมเห็นแผนแล้วเขาจะเตรียมต้อนรับอยู่หน้าอาคารศรียานนท์เลย ผู้อำนวยการหมอใหญ่หมอเล็ก รอต้อนรับตั้งแถว รอรับคณะกรรมาธิการตำรวจ ไปลงรถที่อาคารศรียานนท์แล้วก็พาเดินอยู่ในอาคารศรียานนท์ ถ้าเดินในอาคารศรียานนท์บางคนก็เข้าใจว่าน่าจะเจอนะไปถึงชั้น6แล้ว ก็ต่อไปชั้น7ชั้น8ไปถึงชั้น14ไม่ได้ครับ ก็ ห้องที่นักโทษเทวดานอนเนี่ยมันอยู่คนละอาคาร มันอยู่คนละตึก ห่างกันมา เป็น100 เมตรนะ เขาให้กรรมาธิการตำรวจไปตรวจที่อาคารศรียานนท์ แต่ นักโทษเทวดาอยู่ชั้น14ของอาคารมหาภูมิพลราชานสร88 พรรษา อยู่คนละอาคารนะครับเขาให้กรรมาธิการตำรวจ ไปตรวจที่อาคารศรียานนท์ แต่นักโทษทักษิณชินวัตรเขาอยู่ที่อาคารมหาภูมิพลราชานสร88 ปี88 พรรษาประธานด้วย88 พรรษา อยู่คนละอาคารห่างมาประมาณเกือบ100 เมตร แล้วมันจะเจอกันไหมครับ มันก็ไม่เจอสิ ก็ ไปก็พาไปหนึ่งพาไปที่อาคารพยาบาล อาคารศรียานนท์ แต่นักโทษชายทักษิณนอนอยู่อาคารภูมิพล ราชานสร88 พรรษามันจะเจอกันได้ยังไง ท่านทั้งหลายครับ ต้องถามผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ ท่านคิดว่าประชาชนในประเทศไทยเนี่ยเขากินแกบกินรำแทนข้าวเหรอหรือว่าคิดว่าเรากินหญ้า ฮะ ท่านคิดว่าพวกเรากินหญ้าเหรอ เขาจะไปดูว่า นักโทษชายทักษิณนี่มันอยู่ไม่อยู่ อยู่ไหมนี่ Where are you ทักษิณ Where are you อยู่ที่ไหน เพราะ ไปรักษาตัวที่ชั้น 14 อาคารมหาภูมิพลราชานสร 88 พรรษาอ้าว แล้วพากันมาที่การตำรวจ ไป ที่ อาคารศรียานนท์เนี่ยมันจะเจอได้ยังไง มันคนละอาคารมันคนละสถานที่ เรื่องที่หนึ่งนะครับ นี่มันศรีธนญชัยแท้ๆ แล้วคิดนะครับ ว่าถ้าเรื่องมันออกมาแบบนี้คนไทยจะดีใจโอ้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ให้การพิสูจน์แล้วว่ากระบวนการรักษานักโทษนี่เป็นอย่างไร แต่ท่านทั้งหลายครับ แย่หนักลงไปกว่านั้นอีก มีการแถลงออกมาว่า ตั้งแต่มีการตั้งกรมราชทัณฑ์ และมีการออกระเบียบ การรักษาพยาบาล นอก เรือนจำ มีนักโทษปัจจุบันนี่พูดด้วยความภาคภูมิใจ มีนักโทษปัจจุบันที่ออกไปรักษาตัวนอกโรงพยาบาลนอกเรือนจำนะ มีนักโทษ ออกไปรักษาตัวนอกคุกนอกเรือนจำทั้งหมดทั้งสิ้น ที่อยู่นอกคุก เกิน120วันนั้นมีอยู่เพียง3คน มีอยู่เพียง3คนเท่านั้นครับปัจจุบันที่ยังต้องนอนรักษาตัว อยู่ที่โรงพยาบาล นอกคุกเนี่ยนอกเรือนจำนี่มีอยู่เพียง3คน นักโทษ2คนแรก ป่วย ด้วยโรคจิตประสาท พูดภาษาบ้านๆเราก็คือเป็นบ้า ป่วยเป็นโรคจิตประสาทเป็นบ้ารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลบ้าโรงพยาบาลจิตเวช2คน รักษาตัวอย่างยาวนานต่อเนื่องมาเกิน120วันแล้วเพราะเขาป่วยเป็นโรคจิตประสาท เป็นบ้าอยู่ในโรงพยาบาลบ้า โรงพยาบาลไหนไม่ต้องบอกหรอกครับ จะจิตเวชหรือจะศรีธัญญาเอาไว้แต่ว่าบอก2คน อยู่โรงพยาบาลบ้า คนที่3ครับ ในประวัติศาสตร์ของกรมราชทัณฑ์ที่บันทึกไว้ว่าปัจจุบันนี่ ที่ออกมารักษาตัวนอกคุกเกิน120วันคนที่3ซึ่งกำลังรักษาตัวอยู่ในปัจจุบันนี้คือ นักโทษชายทักษิณ มี3 คน 2 คนเป็นบ้า อยู่โรงพยาบาลบ้า คนหนึ่งไม่ได้เป็นบ้านะครับ ท่านนายกทักษิณท่านไม่ได้เป็นบ้านะ แต่ท่านอยู่โรงพยาบาลตำรวจ อยู่ชั้นที่ 14 อาคารมหาภูมิพล ราชานสร 88 พรรษา ซึ่งวันที่ 12 นี้คณะกรรมาธิการตำรวจ ไม่มีโอกาสได้เห็นนะ เพราะไปคนละอาคาร ท่านทั้งหลายครับ ผมอยากให้ท่านทั้งหลายตั้งสติ ท่านคิดว่าสองกรณีนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของการปฏิบัติ ให้คนเท่าเทียมกันตามกฎหมายไหม เขาขอไปดูเพราะ อดีตสสวัชระเพชรทองพรรคประชาธิปัตย์ ไปยื่นเรื่อง ต่อคณะกรรมาธิการตำรวจให้ตรวจสอบเนื่องจากว่าโรงพยาบาลตำรวจอยู่ภายใต้สังกัด สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เขาไปยื่นเรื่องกรณีว่า นักโทษชายทักษิณชินวัตร ไม่ได้ป่วยจริง ไม่ติดคุกเลยแม้แต่วันเดียว มาอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ และ มี ข่าวลือว่าขณะนี้ไม่ได้พำนักอยู่ที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ เมื่ออดีตสสวัชระเพชรทองเขาไปยื่นเรื่องคณะกรรมาธิการก็ตรวจสอบ ก็เรียกมาชี้แจงครับทั้งกรมราชทัณฑ์ทั้งโรงพยาบาลตำรวจ เขาก็ถามว่าอยู่ที่ไหนเขาบอกว่าอยู่ที่ชั้นที่ 14 รักษาตัวอยู่ป่วยอยู่มีหลักฐานการป่วยชัดเจน มีอาการป่วยโรคกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงมีอาการมีโรคปอดอักเสบมีอาการกระดูกพรุนมีอาการความดันโลหิตสูงแต่สภาพอาการป่วยเป็นยังไง ไม่บอก เพราะเป็นความลับ เขาก็ถามต่อไปครับว่าแล้วในระเบียบของกรมราชทัณฑ์ที่จะต้องให้รายงานสภาพของผู้ต้องขังหรือนักโทษซึ่งมารักษาตัวนอกเรือนจำโดยการถ่ายรูปและรายงาน ทุก2 ชั่วโมง ได้มีการถ่ายรูป และรายงานอาการ หรือการดำรงอยู่ ของนักโทษ ชายทักษิณให้กับเรือนจำพิเศษกรุงเทพหรือไม่ คำตอบคือแบะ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  รูปถ่ายทุก2 ชั่วโมงมีไหมคำตอบคือ แบะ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  มันตอบไม่ได้ครับ ตอบไม่ได้เลยว่ามีรูปถ่ายไหม เพราะระเบียบเขาให้รายงานทุก2 ชั่วโมงเนี่ย เมื่อตอบไม่ได้กรรมาธิการตำรวจเขาก็เกิดความสงสัยว่า ถามในที่ประชุมเอ้าแล้วอยู่ไหมน่ะ ตอบว่าอยู่เอาอยู่ทำไมไม่มีหลักฐานมาแสดงว่าอยู่รูปถ่ายที่ต้องรายงานทุก2 ชั่วโมงอยู่ไหนบอกว่า ไม่มี อ้าว เขาก็บอกถ้างั้นก็ต้องไปดูครับ จึงทำเรื่องไปที่โรงพยาบาลตำรวจและกรมราชทัณฑ์ซึ่งเป็นเจ้าของนักโทษนะ นักโทษชายทักษิณเดี๋ยวนี้ไม่ใช่สมบัติของตระกูลชินนะครับแต่เป็นสมบัติของกรมราชทัณฑ์เพราะเป็นนักโทษ เอาละครับ เขาขอไปดูเรื่องนี้แต่ให้เขาไปอาคารศรียานนท์เนี่ยผมถามว่า คนทั้งหลายที่ฟังเรื่องนี้อยู่เนี่ย เข้าใจว่ายังไง พวกท่านที่ฟังอยู่ท่านเข้าใจว่ามัน ตรงไปตรงมา กับประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศไหมครับ ตรงไปตรงมาไหม เขาจะไปตรวจสอบว่า นักโทษชายทักษิณ อยู่ที่โรงพยาบาลจริงหรือไม่ อนุญาตให้เขาไปแต่ไม่ให้เขาไปที่อาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์88 พรรษานู่น ให้กรรมาธิการตำรวจไปที่ อาคารศรียานนท์ <laughs> ท่านทั้งหลายครับ นี่มันศรีธนญชัยชัดๆ นี่มันกระล่อนปิ้นป้อนตอแหล ภาษาบ้านผมเรียกว่าบักเซียงเมียง มันจะมาแสดงพฤติกรรมบักเซียงเมียงต่อประชาชนทั้งประเทศที่มองอยู่ได้อย่างไง นี่มันพฤติกรรมกระล่อนปิ้นป้อนศรีธนญชัยเนี่ย ดูถูกพี่น้องประชาชนเกินไปไหม ดูถูกกรรมาธิการตำรวจเกินไปไหม มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนดูถูกอำนาจอธิปไตยของประชาชนมากเกินไปหรือไม่ ดูถูกคนไทย หรือ จงใจท้าทาย ว่าไอ้คนไทยพวกนี้มันไม่มีน้ำอิ้วหรอก มันจะมาทำอะไรได้ ไอ้ผู้แทนราษฎรบ้านนอก มาเป็นประธานกรรมาธิการตำรวจ จะมาดูว่านักโทษเทวดาอยู่ยังไงจะให้มันดูได้ยังไง